You listening, The Momentum Podcast.
Beholder Podcast มองอดีตเพื่อเข้าใจปัจจุบัน ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Beholder Podcast อีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบกันในช่วงเวลาที่การเมืองไทยกำลังร้อนฉ่า
เออ เพราะว่า <laughs>
อยู่ดีๆ ก็เกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าก็คือพลเอกประยุทธ์
ใช่ ประยุทธ์ จันทร์โอชา เขาเรียกว่าเป็นคำสั่งไหม มติของศาลรัฐธรรมนูญละกัน
ใช่ใช่ใช่
หลังจากรับคำร้องที่ประธานสภา
อืม
แล้วก็ฝ่ายค้านได้รวบรวมชื่อเพื่อให้วินิจฉัยเรื่อง 8 ปีเนี่ยที่เราเคยคุยกัน
ใช่
ไม่มีใครคิดเหมือนกันเนาะ
ตอนนั้นเราคุยกันเนี่ย for the record ก็คือพลเอกประยุทธ์จะรอดใช่ไหม
เออ
วันนี้เรายังไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอด แต่ว่า
ใช่
มีทรายล่วงหน้าว่าให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ระหว่างที่
ยุติ ทันทีที่ศาลรับ
ใช่
เรื่องก็คือยุติเลยระหว่างรอการวินิจฉัย
ใช่ ซึ่งโดยหลักการควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีทางรู้ว่าวินิจฉัยเนี่ยจะเป็นบวกหรือจะเป็นลบใช่ไหมฮะ
ถูก
แล้วถ้าเกิดวินิจฉัยเป็นลบในอนาคตข้างหน้าเนี่ย
อืม
มันก็แปลว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำเนี่ยก็อาจจะเป็นโมฆะหรือว่าอาจจะ
ใช่เพราะว่าวันที่ศาลรับวินิจฉัยอ่ะคือวันที่ครบรอบพอดีของ 8 ปีนับจากการได้เป็นนายกครั้งแรก
ใช่ ใช่
ในปี 57
ใช่
พูดง่ายๆคือถ้าสมมุติว่ายังปฏิบัติหน้าที่ต่อไปแล้วศาลมีคำสั่งย้อนหลังเนี่ย
ใช่
โอ้โหมันก็จะมีผลทางกฎหมายมี
ต้องมาตีความ
ความวุ่นวายเยอะเลย
กันเต็มไปหมดอีกเนาะ
ก็ยุติดีกว่า แต่อย่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนคาดไม่ถึงเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่คาดไม่ถึง
เพราะว่าอันหนึ่งบางคนเขาบอกว่าศาลน่าจะวินิจฉัยแบบด่วน
อืม
มันมีเคสที่ด่วนหลายๆครั้งก็เกิดขึ้นมาแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
หรืออาจจะแบบรอดไปเลย ไม่ก็ร่วงไปเลยอะไรเงี้ย
ใช่
พอมาตอนนี้มันก็เหมือนเป็นช่วงสุญญากาศเล็กๆทางการเมืองเหมือนกัน มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นช่วงปี 49
อืม
ที่คุณทักษิณหยุดปฏิบัติหน้าที่
ใช่ ตอนนั้นคุณทักษิณเนี่ยยุบสภาใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่คุณทักษิณแต่ว่าตอนนั้นมันเลือกตั้งโดยพรรคประชาธิปัตย์บอยคอต
ครับ
พรรคอื่นๆบอยคอตหมดเลยคุณทักษิณกลับมาแต่ว่าก็ขอที่จะก็ตอนแรกก็จะเป็นนายกแหละแต่สุดท้ายก็มีข้อมูลใหม่บอกว่าไม่เป็นดีกว่า
อืม อืม เว้นวรรค
เว้นวรรคก็คล้ายๆกัน
เนาะ หรือว่าตอนช่วงปลายปี 56 ถึง 57
คุณยิ่งลักษณ์ยุบสภา
คุณยิ่งลักษณ์ยุบสภาคล้ายๆกัน
แล้วก็เป็นรักษาการยาวนาน
ใช่
ตอนนั้นก็คือกปปสก็บอกว่าให้คุณยิ่งลักษณ์และให้คุณยิ่งลักษณ์กับครม.ที่รักษาการเนี่ยลาออกซะจะได้เปิดช่องให้มีการตั้งรัฐบาลใหม่
อืมอืม
แต่ว่าก็ไม่ได้ทำในสุดท้ายเกิดการรัฐประหารจนพลเอกประยุทธ์เนี่ยแหละเข้ามา
อืม ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่างกันตรงที่รัฐบาลนี้ยังคงอยู่ยังคงมีสถานะของความเป็นรัฐบาลชัดเจนแค่เพียงแค่นายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนแค่นั้นเองเนาะยังไงก็ตามครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
พูดถึงเดือนสิงหาเดือนกันยาเนี่ยครั้งก่อนเราเคยพูดช่วงเดือนเมษาพฤษภาไป ถ้าจำได้
ครับ
เราบอกว่ามันเป็นช่วงที่มีเหตุการณ์ทางการเมืองในอดีตเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะ เมษาพฤษภาเนาะหลายๆปี
อืม ครับ
จริงๆกันยาเนี่ยเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ มีเหตุ รัฐประหารเกิดขึ้น ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะจำกันได้คือ
ใช่
19 กันยา
ครับ
ในยุคของคุณทักษิณที่ทางคมช.เข้ามา
ใช่ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีความพยายามในการรัฐประหารครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายน
อืม ใช่
แล้วก็ค่อนข้างเป็นที่พูดถึงในช่วงสมัยหนึ่งอ่ะ
ใช่
คือรัฐประหาร 9 กันยาขออภัยไม่ใช่รัฐประหาร ต้องบอกว่าเป็นกบฏ
กบฏ
9 กันยา เพราะว่ารัฐประหารไม่สำเร็จ
อืมปกติเราพูดถึงกบฏเนี่ยมันมีชื่อใช่ไหมเราพูดถึงกบฏเมษาฮาวายก็มีชื่อกบฏ
อืม อืม
อย่างอื่นก็มีชื่อกบฏแมนฮัตตันกบฏอะไรแล้วก็แล้วแต่มันจะมีชื่อเรียกของมัน
ครับ แม้กระทั่งครั้งแรกหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างกบฏบวรเดช
ใช่ใช่แต่ว่ากบฏ9กันยาเนี่ย
อืม
มันหาชื่อเรียกมันได้ยากเนาะ
ก็เลยเรียกวันที่ไปเลย
มีหลายชื่อที่เรียก
ครับ
หนึ่งคือกบฏทหารนอกราชการเนี่ยจะบอกว่าทำไม
อืม
แล้วก็ที่ได้รับความนิยมมากๆอีกอันหนึ่งก็คือกบฏนัดไว้แล้วอย่าไม่มา เออเดี๋ยวเราจะขยายความนะครับว่าทำไมถึงมีชื่อพวกนี้ขึ้นมา
ต้องเล่าก่อนว่ากบฏ 9 กันยาเนี่ยเกิดขึ้นในยุคพลเอกเปรม
ใช่
ครั้งที่แล้วเราเคยพูดแหละว่าในสมัยของพลเอกเปรมเนี่ย คนรุ่นหลังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆอ่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ใช่
ไม่ได้สวยงาม
ใช่
มีความพยายามในการโค่นล้มอำนาจพลเอกเปรมหลายครั้ง
ใช่
นี่คือหนึ่งในสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นครั้งสุดท้าย
ใช่
ที่เรียกว่าอะไรอะเรียกว่าเป็นที่รับรู้แล้วกันเนาะ
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นกบฏครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้น ในประชาธิปไตยไทยด้วยเพราะว่าหลังจากนั้นก็ยังไม่มีความพยายามที่แบบใช้กองทัพละกัน
ต้องนี่ อ่า ใช่
แต่ถ้าพูดถึงโค่นล้มรัฐบาลเนี่ย
มีเยอะ
คงยังมีอยู่เรื่อยๆ
อ่าใช่
แล้วพอพูดถึงพลเอกเปรมจริงๆเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ครับ
ก็คือเป็นวันคล้ายวันเกิด
อืม
พลเอกเปรม ติณสูลานนท์แล้วก็มีงานใหญ่ด้วยที่บ้านเกิดท่าน
ครับ ใช่
ก็ยิ่งใหญ่มาก
ก็มีการพาป๋าเปรมใช่ไหมฮะจาก
อืม
นำอัฐิป๋าเปรมจากวัดราชบพิตรเนี่ยกลับไปที่สงขลา
อืม อืม
แล้วก็มีการจัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ก็จัดต่อเนื่องกันเป็นอาทิตย์เลย
อืม
แล้วก็วันนี้ก็คือแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือมีพิธีในการบรรจุอัฐิของพลเอกเปรมเนี่ย
ครับ
เอาไว้ที่สวนเปรมติณสูลานนท์ที่อำเภอเมืองสงขลาซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน
อืม ก็ถือว่าเป็นอนุสรณ์สุดท้ายของพลเอกเปรมแล้วก็
ใช่
เป็นบุคคลที่ ต้องบอกว่าสงขลาเนี่ยมีบุคคลทางการเมืองหลายๆคนจนถึงปัจจุบันเนาะที่ยังคงแบบมีบทบาทอยู่คุณวิษณุเครืองามอะไรอย่างเงี้ยก็ตาม
ครับ ครับ ใช่
ยังไงก็ตามครับวันนี้เราจะไปที่โฟกัสที่9กันยา
ครับ ก็ผมอยากจะเล่าอย่างนี้ก่อนว่า9กันยาเนี่ยก็คือเกิดในช่วงที่ มี2สิงห์อยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวจะปีอะไรนะครับ
สิงห์แรก 2528ครับ
พลเอกเปรมนี่อยู่ถึงปี31
ใช่
อันนี้ก็ถือช่วงท้ายๆเหมือนกันเนาะ
ก็พลเอกเปรมอยู่23ถึง31เนาะแล้วก็ปี28เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่กำลังสุกงอม
ครับ
ก็มี2สิงห์ด้วยกันก็คือพลเอกเปรมเนี่ยเป็นนายก
อืม
แล้วก็พลเอกอาทิตย์กำลังเอกเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหารบก
อืม
มันมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในปี2527 1ปีก่อนหน้านั้นก็คือมันมีการลดค่าเงินบาท เนาะจาก23บาทเป็น27บาท
ครับ อืม
แล้วก็เกิดการปะทะกันระหว่างสองสิงห์เนี่ยครั้งแรก
โอ้โฮเยอะเหมือนกันนะ ครับ
ก็คือพลเอกเปรมเนี่ยตัดสินใจร่วมกับรัฐมนตรีคลังแล้วก็พวกเทคโนแครตเนี่ยไม่กี่คนว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วที่จะต้อง
อือฮึ
ลอยตัวค่าเงินบาทเพราะตอนนั้นเนี่ยมันเกิดการที่มันมีคนที่เก็งกำไรค่าเงินมันคล้ายๆกับปี40นี่แหละ
อืม อืม
ก็คือเอาเงินจากเงินตราต่างประเทศเข้ามาแล้วก็
อา
มาหมุนในไทย
ครับ
แล้วก็ใช้ไอ้ช่องว่างที่ดอกเบี้ยที่มันต่างกันเนี่ย
อืมๆ
ในการที่จะปั่นเงินแล้วก็มีการทำแชร์ลูกโซ่ด้วยอันนี้เราจะขยายความตรงนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่าเกี่ยวกับกบฏครั้งนี้ด้วยแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืมๆ
มันนำไปสู่การขัดแย้งกันระหว่างสองคนก็คือพลเอกเปรมกับพลเอกอาทิตย์
อืม ครับ
พลเอกอาทิตย์เนี่ยก็ทันทีที่รู้ข่าวเรื่องค่าเงินบาทเนี่ยก็แถลงข่าวออกทีวีเลยช่อง 7กับช่อง 5บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลลอยตัวค่าเงินบาทครั้งนี้เพราะว่าทางกองทัพบกเนี่ยสั่งซื้ออาวุธไปเยอะ
อืม ครับ อื
แล้วก็
ม
อาวุธทั้งหลายที่สั่งซื้อเนี่ย ก็เป็นอาวุธสหรัฐ
ครับ
ซึ่งมันทำให้สูญเสียงบประมาณมหาศาลราคามันพุ่งขึ้นทันที
อาราคามัน อืม
เนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็จบลงภายในเวลาไม่กี่วันก็มีการทำความเข้าใจกันได้แต่ว่ามันเป็นรอยร้าวแหละ
ครับ อืมๆแต่ย้อนไปนิดหนึ่งว่าพลเอกอาทิตย์เองเนี่ยก็มาจากการแต่งตั้งของพลเอกเปรมถูก
ใช่พลเอกอาทิตย์เนี่ยถ้าเราฟังจากตอนเมษาฮาวายมันจะต่อกันติดพอดีเพราะพลเอกอาทิตย์เป็นคนที่ปราบกบฏเมษาฮาวายสำเร็จ
อืมๆ อาแล้วก็ได้รับการแต่งตั้ง
เป็นผบ.ทบ.
ไว้ใจอาครับ
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าเราจะสรุปสาเหตุว่า9กันยาเหตุผลที่มันนำมาสู่จุดที่ทหารมายึดอำนาจเนี่ยเกิดจากอะไรเนี่ยผมว่ามันมี
อืม
3-4 สาเหตุใหญ่ๆนะครับ หนึ่งก็คือแผลเดิมจากเมษาฮาวาย
อืม
เมษาฮาวายที่เราคุยกันเนี่ยว่ามันเป็นการกบฏครั้งใหญ่ที่สุดก็คือมีการรวมตัวของทหารครั้งใหญ่ที่สุด
เออทุกเหล่าทัพเลยแหละ
ใช่โดยนำโดยพันเอกมนูญรูปขจรซึ่งเป็นยังเติร์กเนาะเข้ามาแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้มีการเอาผิดทหารเด็กๆอ่ะ
ครับ อืม
แต่ว่า ก็มีหลายคนที่มามีส่วนร่วมเพราะว่ามันมีเยอะมากเนี่ยซึ่งไม่ได้รับความเจริญก้าวหน้าทางอาชีพราชการเพราะว่า
ครับ
เข้าไปมีส่วนกับบทครั้งนั้นเนาะ
อืมๆ
แล้วก็จปรรุ่น7เนี่ยซึ่งคุณมนูญรูปขจรเป็นหนึ่งในหัวหอก ในผู้นำเนี่ยก็โดนฟรีซกันหมดเพราะว่าเขาถือว่า
ครับ อืม
ไปทั้งรุ่นและเกี่ยวกับบทครั้งนั้น
อืม
ระหว่างทางระหว่างปี24ถึงปี28เนี่ย มันก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือมีคดี ลอบสังหารพลเอกเปรมหลายครั้ง เนาะ
อืม
มีความพยายามในการลอบสังหารพลเอกเปรมหลายครั้งแล้วก็จับได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
เขาพยายามจะโยงมาถึงพันเอกมนูญ
อา
ว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลัง
แล้วก็อีกอันนึงที่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเราเคยเล่าไปแล้วนิดนึงในตอนกบฏรสช2534ก็คือ
ครับ
มันมีสิ่งที่เรียกว่าคดีลอบสังหารเกิดขึ้น
อืม
ก็คือมีความพยายามในการลอบสังหารสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตอนนั้นนะครับ
อืมๆ
ที่สนามกีฬาศุภชลาศัย
ครับ
มีการเอาระเบิดไปซุกในรถไอติมแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
เหมือนกับว่าตำรวจจับได้ก่อน
อา
แล้วก็พยายามจะโยงไปถึงพันเอกมนูญรูปขจรเหมือนกันว่าอยู่เบื้องหลัง
ครับ อืม
ผมเพิ่งอ่านในหนังสือของเสแดงเนี่ยพลตรีขัตติยะสวัสดิผลเนี่ยอันนี้ก็ข้อมูลที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้เปิดเผยมากนักนะ
ครับ อือฮึ
ก็คือก่อนที่จะมีการกบฏ9กันยาไม่กี่วันเนี่ย มีตำรวจเอาหนังสือมาให้คุณมนูญ
ครับ
เซ็นยอมรับว่าอยู่เบื้องหลังคดีนี้จริง
อืม
ก็คือเหมือนกับบีบอะว่า
ครับ
มนูญเนี่ยอยู่คุณมนูญเนี่ยอยู่เบื้องหลังทั้งคดีของพลเอกเปรมทั้งคดีลอบสังหารสมเด็จพระนางเจ้า
อืม
แล้วก็ซึ่งพันเอกมนูญเขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
อืม
แต่ว่าสุดท้ายนั้นเนี่ยหนังสือเนี่ยเหมือนกับว่า ทางวังรับรู้
ครับ
แล้วก็บอกคุณมนูญว่าอาจจะไม่ต้องเซ็นหรืออาจจะรู้แหละว่าไม่เกี่ยวข้อง
อืมๆ
ก็สุดท้ายแล้วก็เลยคดีนี้ก็เลยอาจจะ จบไปแต่ว่ามันมีแผลแล้วใน
อืม
ตัวคุณมนูญเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดไม่ยึดอำนาจพลเอกเปรมหรือว่าถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยคดีเนี่ยก็
ครับ ต้องกลับมาทำร้ายแน่ๆ
จะกลับมาได้ทุกเมื่อแล้วมันกลับมาจริงๆตอนปี34 เนาะ
เออ
สองก็คือ มันมีเรื่องของ ทหารระดับสูงคือ
ครับ
เรารู้กันอยู่ว่าในทศวรรษ 2520 ถึง 2530 เนี่ย การเติบใหญ่ของพลเอกเปรมเนี่ย
อืม
ในกองทัพเนี่ยมันทำลายเส้นทางหลายๆคน
หลายๆคนอา
ใช่ไหมฮะ เราเคยเล่าคุณพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์
ครับ
พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เนี่ยก็ ถูกบีบ
อืม
ให้ออกจากนายกเพื่อ
อืม
จะเปิดทางพลเอกเปรม
อืม
มีพลเอกเสริมณนคร
ครับ
คนนี้ก็เป็นผบ.ทบ.เดิมแต่พอพลเอกเปรมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อืม
พลเอกเสริมก็ถูกดันไปเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพราะว่าเพื่อเปิดทางพลเอกเปรมเป็นผบ.ทบ.
อืมๆ อืมแล้วมันก็เป็นช่วงที่ผบ.สูงสุดเนี่ยอำนาจลดลงเรื่อยๆ
มันไม่มีอำนาจเดี๋ยวผบ.
<chuckles> เออ
สูงสุดใช่ไหมฮะเพราะไม่ได้คุมกำลังทัพบก
อืม
แล้วก็มีพลเอกยศเทพหัสดินณอยุธยาคนนี้ก็เป็นคนสนิทของพลเอกเสริม
ครับ
เนาะแล้วก็ไม่ถูกกับพลเอกเปรมเหมือนกัน
อืม
คนพวกนี้ พันเอกมนูญเนี่ยก็เลยรวมทีมคนที่ไม่ถูกกับพลเอกเปรมทั้งหลายเนี่ยมารวมกัน
อืมศัตรูของศัตรูคือมิตรจริงๆ
ใช่แล้วก็มาอยู่ในกองบัญชาการในการที่จะล้มพลเอกเปรมในปี28คนพวกนี้เนี่ยเกษียณหมดแล้วนะแต่ก็ยังมีอำนาจมีลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่เอามารวมกันว่าคนพวกนี้
อา อาๆครับ
เป็นศัตรูพลเอกเปรมก็มารวมกันก็เลยกลายเป็นชื่อเล่นของกบฏครั้งนี้ว่ากบฏนายทหารนอกราชการ
ครับ อืมอันนี้เคยได้ยินเหมือนกันนะ
ก็เลยรวมตัวกันตรงนี้นะฮะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือตอนนั้นเนี่ยอย่างที่เราเล่าไปตอนแรกว่ามันมีเรื่องของค่าเงินบาทลอยตัวมีการเก็งกำไรค่าเงินบาทสิ่งที่ฮิตมากๆตอนนั้นคือแชร์ลูกโซ่
แม่ชะม้อยนี่เกิดยุค
เนี่ยปี 28 นี่แหละปี 28นี่แหละ
ช่วงนั้นนะอา
แชร์ลูกโซ่ก่อนที่จะมีแม่ชะม้อยเนี่ยมันมีแชร์ชาร์เตอร์ขึ้นมาก่อน
อาครับ
แชร์ชาร์เตอร์เนี่ยตอนนั้นก็คืออย่างที่เล่าก็คือเอาเงินฝากจากต่างประเทศซึ่งดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมาหมุนในไทยเอากำไร
อืม อืม
แล้วก็เอาไปลงทุนต่อ
ครับ
ก็ตอนนั้นเนี่ยคนที่เห็นช่องว่างนี้ก็คือคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตร
อา
เอกยุทธอัญชันบุตรเนี่ยก็เอาเงินมาหมุนแล้วก็ไปลงทุนในพวกสินค้าโภคภัณฑ์ในสินค้าในอสังหาริมทรัพย์
อืม
แล้วก็เปิดให้คนเนี่ยเข้ามาลงทุนในแชร์เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อืม
ก็แชร์ชาร์เตอร์ก็เลยมีเงินหมุนในแชร์ชาร์เตอร์เนี่ยเป็นระดับพันล้าน
ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือคนที่เข้าไปมีส่วนร่วมหมายถึงว่าเอาไปลงทุนกับชาร์เตอร์เนี่ย
ในช่วงเวลาปีประมาณปี 27 อืม ครับ
มีตั้งแต่ชาวบ้าน
ใช่
แม่ค้าข้าราชการไปจนถึงแบบบุคคลระดับสูงแวดวงไฮโซอะไรอย่างงี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ อ่า ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ธนาคารแห่งประเทศไทยรวมถึงกระทรวงการคลังก็เห็นความผิดปกติตรงนี้
อืม อืมๆ
ก็เลยพลเอกเปรมในช่วงเวลาใกล้เคียงกับการลดค่าเงินบาทเนี่ยก็มี
ครับ
กฎหมายในการจัดการกับพวกแชร์ลูกโซ่นี้ด้วย
อืมคล้ายๆคล้ายๆเรื่องฟอกเงินอะไรอย่างงี้นะ
แล้วก็ออกหมายจับ ใช่ออกหมายจับคุณเอกยุทธคุณเอกยุทธก็เลยต้องห
อ๋อ
นีออกนอกประเทศเนาะ แล้วก็หนีไปที่เยอรมนี
อืม
ปรากฏว่าในช่วงเวลาก่อนกบฏ9กันยาไม่นานน่ะก็มีโทรศัพท์เรียก ว่าเอกยุทธ มาช่วยกันยึดอำนาจคืน
อืมอ้าว
เพื่อที่จะเคลียร์คดี
ก็เหมือนกันศัตรูของศัตรู
เพื่อจะเคลียร์คดีก็รวมคนพวกนี้เข้ามาเรื่อยๆเนาะแล้วก็อีกส่วนก็คือเนี่ยพลเอกอาทิตย์กำลังเอกก็มีความขัดแย้งกับนายก
ครับ อา
แต่ว่าอันนี้ละไว้ก่อน ที่น่าสนใจก็คือการกบฏ9กันยาต่างจากครั้งอื่นๆก็คือ มีความพยายามในการที่จะสร้างมวลชนเข้ามาร่วมด้วยคือก่อนหน้านั้นมันไม่มีนะฮะ
อื ม
ก่อนหน้านั้นก็คือเป็นเรื่องของทหาร
ก็เป็นเรื่องของทหารอืมๆ
ปรากฏว่า9กันยาเนี่ยคุณมนูญ รูปขจรเนี่ยก็ติดต่อทั้งผู้นำแรงงานสหภาพแรงงานบอกว่าเฮ้ยเอาแรงงานเข้ามาหน่อย
อาๆใช้มวลชนเข้ามากดดันอีกทางหนึ่งถูกไหม
ใช่ ใช่แล้วก็มีการตั้งเวทีของวงคาราบาวขึ้นที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
อืม สมัยที่วงคาราบาวยังเป็นวงเพื่อชีวิตอยู่
คาราบาวดังมากตอนนั้น2528คือปีเดียวกับที่ออกชุด Made in Thailand
อา
ใช่ก็มาตั้งเวทีที่ลานพระรูปทรงม้าเพื่อจะเรียกมวลชน
ครับๆอืม
เล่นดนตรีแล้วก็เรียกมวลชน ปรากฏว่า 8 โมงเช้า ก็รถถังจอดกันเรียงกันเต็มพึบพับละที่ลานพระรูปทรงม้า
อืม
มีการยึดอสมทเรียบร้อยแล้ว
นี่คือวันที่9แล้วนะ
วันที่9กันยา
อา
2528เช้าวันนั้นเนี่ยก็ตั้งแต่เช้ามืดรัฐประหารทำเช้ามืดใช่ไหมทุกครั้ง
ครับ
9กันยาก็ทำเช้ามืด มีทหารมาตั้งแต่ตี 3ตี 4ยึดได้หมดในถนนราชดำเนินไม่ว่าจะบกทบ
อืม อืม
ไม่ว่าจะพลหนึ่งกองทัพภาคที่1อะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็ไปตั้งกองบัญชาการที่สนามเสือป่า
ครับ
ปรากฏว่าก็เนี่ยวงคาราบาวก็กำลังตั้งเครื่องดนตรีกันจะเล่น
ก็ดูแล้วน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ
มีผู้นำแรงงานมามีรถเมล์ขนแรงงานมาเพราะยึดขสมกก่อนเรียบร้อยแล้ว
อื มๆ อืม
แล้วก็คุณเอกยุทธ์ก็นั่งรถเบนซ์มาแล้วก็เปิดท้ายรถแจกเงินทหาร
โอ
เปิดเผย้มากเป็นการ รัฐประหารที่
นี่มันภาพในหนังชัดๆ <chuckles> เออ
<laughs> นั่งรถเบนซ์มาข้างหลังแล้วก็ ทั้งที่เอกยุทธ์นี่คือเป็นคนที่หนีคดีนะ
เออโดนคดีอยู่ถูกไหมจริง
แต่ว่านั่งรถเบนซ์มาแล้วก็แจกเงินทหารตรงนี้ลานพระรูปทรงม้าเลย
เออ
ก็ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลแทบจะตั้งตัวไม่ได้เลย
อืมๆ
เพราะพลเอกเปรมเนี่ยไปราชการที่ประเทศอินโดนีเซีย
อ๋ออยู่ต่างประเทศด้วย
อันนี้คือวิธีเดียวกับตอนรัฐประหารคุณทักษิณ
คุณทักษิณอืม
พลเอกเปรมเนี่ยอยู่อินโดนีเซียส่วนพลเอกอาทิตย์กำลังเอกที่เป็นผบ.ทบ.เนี่ยอยู่ที่ประเทศสวีเดน
ตั้งใจไหม ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ก็คล้ายๆกับกรณีคุณทักษิณก็คือคนที่เป็นเฮดเนี่ยอยู่ต่างประเทศหมดแล้วก็คนที่
อืม
รองลงมาที่อาจจะไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรเนี่ยก็คือคุณพลเอกเทียนชัยสิริสัมพันธ์เนี่ยรองนายกเนี่ยแล้วก็เป็นทหารเก่าเนี่ย
ครับ อืมอืม
ก็ต้องมารับหน้าเสือว่ากูต้อง
อืม ทำอะไรดี
จัดการเรื่องนี้แทนอ่ะพอรู้ตัวอีกทีคือถนนราชดำเนินถูกยึดหมดแล้วเนี่ยเขาก็ไปตั้งกองบัญชาการที่กรมทหารราบที่
อืมๆ ครับ
11 บางเขนแทนนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยคนคือพลเอกพิจิตรกุลวณิชนะครับ
อืม อืมซึ่งภายหลังเป็นองคมนตรี
ตอนนี้เป็นองคมนตรีใช่แต่สิ่งที่ฝ่ายกบฏสู้ไม่ได้ก็คือตอนนั้นเนี่ยถ้าเรานั่งดูตัวเลขเนี่ยกองพันทหารเนี่ยมันเป็นทหารม้าส่วนใหญ่
ครับ
ทหารม้าเนี่ย ในหลักการเนี่ยก็คือคุมรถถังกับคุมยานเกราะ
อืม อืม
การที่คุณจะรัฐประหารได้ในประเทศไทยเนี่ยคุณต้องมีทหารราบทหารราบก็จะไปยึดตามที่ต่างๆแต่มีทหารม้าที่ทำอะไรไม่ได้
อืม อ๋อ
ปรากฏว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยฝ่ายรัฐบาลเนี่ยยังคุมวิทยุได้
อืมๆ
สิ่งที่ฝ่ายกบฏทำก็คือ เอารถถังที่จอดที่ลานพระรูปอะยิงใส่สถานีวิทยุพลหนึ่ง
อืม
อยู่ตรงนั่นเลยตร
ให้
งใกล้ๆสวนโสธรเนี่ย
เอ่อทำลายกระบอกเสียงเสีย
ทำลาย ใช่ แล้วก็กลายเป็นว่าตอนนั้นก็กลายเป็นว่าดันมีนักข่าวฝรั่งอยู่2คนคุณนิวเดวิสจาก
อืม
ABC ออสเตรเลียกับคุณบิลแรช
อืม
ก็ คุณนิวเดวิสเนี่ยเป็นคนที่เป็นช่างภาพสงครามเนาะถ่ายสงครามที่เวียดนามถ่ายสงครามที่ลาวถ่าย
ครับ อืมๆยุคนั้น
อะไรมาเป็นคนที่เก็บภาพรถถังวิ่งเข้ามาในสถานทูต สหรัฐ
อะฮะ
รถถังเวียดนามวิ่งไปในสถานทูตสหรัฐตอนสงครามเวียดนามได้แต่ว่าถูกยิงตายในไทย
อืมๆก็คืออยู่ในช่วงสงครามเย็นอะ ด้วยคณะรัฐประหาร
ใช่ใช่ด้วยคณะรัฐประหารที่เขาบอกว่าไทยรัฐประหารได้เงียบสงบที่สุดเนี่ย
เออ
ก็ถูกยิงตายหน้าสถานีวิทยุ2 คนนะครับ
มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วเพราะว่ามีคนตายและเป็นต่างชาติ
แล้วก็ ใช่
และเป็นสื่อมวลชนอีกโอ้โฮมันแบบ
เป็นสื่อมวลชนด้วย แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งมารับลูกกำลังลงจากแท็กซี่ก็โดนยิงไปด้วย
เออ
ก็
อา
พอเริ่มมีเสียงปืนก็รู้แล้วว่าโอ้โหไม่จบไม่ง่าย
อืม
ดังนั้นคุณแอดคาราบาวรีบเก็บเครื่องดนตรีลงเลย
ได้เลย
<laughs> แล้วก็เสียงเนี่ยเสียงปืนที่ยิงเนี่ย
<laughs> ครับ
เขาบอกว่าถ้าฟังเพลงมโนกเนี่ยมโนกในชุดอเมริโกยของคาราบาวเนี่ยก็จะได้ยินเสียงปืนนะในตอนต้นเพลงเสียงปืนใหญ่ที่ยิง
อืมๆๆ อา ก็เป็นความตั้งใจ
เป็นความตั้งใจ
ที่เพราะอยู่ในเหตุการณ์อะ
ใช่ใช่แล้วก็มโนกเนี่ย เพลงมโนกของคาราบาวมีประมาณ 8-9 ภาคเนี่ย
อา
มโนกเนี่ยก็คือความจริงก็คือคุณมโนรูปขจร
อา
เขาแค่แปลงชื่อให้เป็นมโนก
เปลี่ยนชื่อครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง
อืม
ก็จบ
อืม
ด้วยความล้มเหลวเพราะว่าไม่มีอะไรหลังจากนั้นตามมาอีกเลย
เออพอเสียงระเบิดเกิดขึ้นมีคนตาย
แล้วก็ เดิมเนี่ยมันมีแผนว่าจะมีทหารมาเป็นพันคนมาช่วยกองบัญชาการที่สามเสือป่าเนี่ยปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เออ แต่ก็ไม่มีซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเสียงปืนด้วยหรือเปล่านะอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้
ใช่
อาจจะ ไม่มาอยู่แล้วตั้งแต่แรกตั้งใจจะไม่มาอยู่แล้ว
คราวที่แล้วเราพูดว่า เมษาฮาวายเนี่ยมันใช้เวลา 3-4 วันต้องไปตั้งกองบัญชาการที่โคราชต้องไปโอ้โหใหญ่โต
เออ
ปรากฏว่าอันเนี้ย5 ชั่วโมงจบ แล้วก็ทุกคนก็พูดตรงกันไว้ว่านัดไว้แล้วทำไมไม่มา
อืม อืม
ถามว่านัดใครไว้
อืม
ไล่ไทม์ไลน์ที เวลาใช้เวลาถึงแค่บ่ายโมงเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดก็จบลง
อืม
แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์แล้วเฮ้ยมนูญไปต่างประเทศมนัสรูปขจรน้องชายของคุณมนูญเนี่ยซึ่งตอนนั้นเป็นนาวากาศโทแล้วก็คุมพวกอากาศโยธินซึ่งเป็นซีลของทหารอากาศเนี่ยนะมาช่วย
ครับ อืม อืม
ก็มนัสไปสิงคโปร์ด้วยไปกับมนูญ
อืม
แล้วก็คำบอกเล่าของคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตรเนี่ยก็คือที่สิงคโปร์เนี่ยก็คือให้ ลีเซียนลุงซึ่งปัจจุบันเป็นนายกสิงคโปร์เนี่ยตอนนั้นเป็นลูกชาย
อาๆเป็นลูก
ของลีกวนยูเนี่ยให้รับมนูญกับมนัสที่สิงคโปร์
ครับ อืม
แล้วก็คุณเอกยุทธ์ก็มีคำสั่งให้หนีเหมือนกันแต่ตอนแรกคุณเอกยุทธ์บอกว่าโอเคจะสู้สักพักหนึ่งปรากฏว่าสู้ไปสู้มาไอ้เงินท้ายรถหายหมด
เออ
แล้วคนขับแล้วรถที่เอามาที่ขนเงินไว้รถหายไปทั้งคันเลย
เออ
ก็ไม่มีเงินแล้วก็สู้ไม่ได้ก็
ไปดีกว่า
ไปดีกว่าคุณเอกยุทธ์ก็หนีไปมาเลเซียนะครับ ตอนเย็นพลเอกเปรมก็ลงเครื่องกลับจากอินโดนีเซีย
อืมๆก็น่าพอรู้จากเหตุการณ์ปุ๊บก็คือเดินทางกลับเลยแหละ
ใช่ใช่แต่ไม่ได้ลงที่กรุงเทพนะลงที่หาดใหญ่
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นในหลวงพระราชินีเนี่ยประทับอยู่ที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ
เอออยู่ที่ใต้
อยู่ที่ใต้ก็
ไปเข้าเฝ้าก่อนแสดงว่าต้องไปเข้าเฝ้าก่อนอืม
ไปเข้าเฝ้าก่อน ก็ลงมาแถลงข่าวประมาณ15 นาทีแล้วก็ไปเข้าเฝ้า
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นถึงจะขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพนะครับ
อืม
ก็เป็นอันว่าเป็นกบฏที่เริ่มตอนประมาณเช้ามืดแล้วก็จบลงตอน 5 โมงเย็น
อืม
คำถามสำคัญก็คือแล้วใครไม่มา
เออ
ก็ถ้าจะพิจารณาการทำงานของกบฏก็จะเห็นว่ามันมีหน่วยสำคัญเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยมีแค่2หน่วยก็คือ
ครับ
กองพันทหารม้าที่4รักษาพระองค์นะครับแล้วก็พวกอากาศโยธินที่ผมเล่าให้ฟังว่าเป็นพวกซิล
อืม อืม
ก็ไม่มีทหารราบเข้ายึดนะครับ แล้วก็มีการสัญญาไว้จริงๆว่าจะมีคนเข้ามา
อืมๆจะมีกองทัพนู่นนี่นั่น
หลายพันคนจะ มีกองทัพเข้ามาจะ
ครับ
เหมือนทุกครั้งอ่ะที่เราจะรวมสี่เหล่าทัพได้มานั่งแถลงเรียงกันว่ายึดอำนาจสำเร็จแล้วแต่ไม่มีนะครับ
เออ
แล้วก็ปรากฏว่าฝ่ายทหารเนี่ยฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็ยืนยันว่า ก็แถลงข่าวในเย็นวันนั้นเนี่ย รัฐบาลก็ยืนยันว่า ฝ่ายกบฏเนี่ยมีแค่พันเอกมนูญพันเอกมนัสส่วนทุกนอกราชการทั้งหลายโดนมนูญหลอกมา
เออ เออ
ฉะนั้น เขาก็ไม่ได้พยายามเขาก็ไม่ได้สืบสาวราวเรื่องต่อว่ามีใครอยู่เบื้องหลัง
คือก็เหมือนกับบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับผู้บัญชาการเหล่าทัพอะพูดง่ายๆไม่ได้เกี่ยวกับผู้บัญชาการเหล่าทัพเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม
จนถึงวันนี้นะฮะผ่านมา37ปีพลเอกเปรมเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
อืม
พลเอกอาทิตย์กำลังเอกก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็มีไม่ชัดเจนว่าใครที่ไม่มา
เออ
แต่ว่า
อืม
ทุกคนเนี่ยเห็นตรงกันว่าคนที่ไม่มาคือพลเอกอาทิตย์กำลังเอกผบ.ทบ.คือตอนแรกเหมือนกับว่าพลเอกอาทิตย์เนี่ยคุยกับคุณมนูญเรียบร้อยแล้ว
เออ
ว่าจะส่งทหารมาช่วย
เพราะว่าในทางปฏิบัติเราก็รู้ดีว่าการ กบฏหรือรัฐประหารจะสำเร็จเนี่ยมันต้องอาศัยกองทัพโดยผบ.ทบ.นี่แหละ
ผบ.ทบ. ต้องช่วย ใช่
ซึ่งอันเนี้ยก็เลยคิดว่า คนที่ไม่มาคือคนนี้
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมีข่าวว่าพลเอกพิจิตรกุลวณิชที่เราพูดถึงเนี่ย
อืม
ที่บอกว่าอยู่ข้างพลเอกเปรมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตอนแรกก็มีข่าวว่าจะไปอยู่ข้างเดียวกับ
อืม อืม
กบฏ
พลเอกอาทิตย์
ใช่จะไปอยู่ข้างเดียวกับกบฏจะไปอยู่ข้างเดียวกับคุณมโนลูกขจร
อืม อืม
พอพลเอกพิจิตรเนี่ยเปลี่ยนข้างเนี่ยไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยสถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยน
อืม
ก็เหมือนกับว่าเอาคาบขาวไปบอกจัดการต่อสู้ทำยังไงก็สถานการณ์ก็เลยเปลี่ยนนะครับก็จนสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่มันพิสูจน์สมมติฐานเนี่ยว่าพลเอกอาทิตย์อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็คือหลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือนเนี่ยก็ประมาณต้นปี
อืม 29
2529เนี่ย พลเอกอาทิตย์เนี่ยควรจะได้รับการต่ออายุราชการอีกรอบหนึ่ง
อืม
ในฐานะผบ.ทบ.
อืม
ปรากฏว่าพลเอกเปรมประกาศตั้งแต่ต้นปีว่าไม่ต่อ
อืม
พอพลเอกเปรมประกาศว่าไม่ต่ออายุให้พลเอกอาทิตย์เนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือพลเอกอาทิตย์ก็ไปเล่นเกมในการเมือง
อืม
ก็ไปปั่นในสภาว่าแต่ละพรรคเฮ้ยมาช่วยกันคว่ำร่างกฎหมายสำคัญกัน
อา
สุดท้ายก็เลยคว่ำร่างกฎหมายจนพลเอกเปรมต้องยุบสภา
อ๋อก็สำเร็จด้วย
สำเร็จแล้วก็มีข่าวว่าตอนเนี่ยช่วงเดือนพฤษภาที่ยุบสภาเนี่ย พลเอกอาทิตย์เตรียมที่จะรัฐประหารพลเอกเปรม
อืม
แต่ว่าไม่สำเร็จ
อืม
เหมือนกับว่าพลเอกเปรมไปเคลียร์ได้หรืออะไรสักอย่าง
อืมๆ
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนการเลือกตั้งไม่นานอันนี้คือพลเอกเปรมเป็นนายกรักษาการแล้วนะ
ครับ อืมๆ
ปลดผบ.ทบ.ปลดพลเอกอาทิตย์
ในช่วงที่เป็นรักษาการอยู่
ใช่แล้วก็ตั้งพลเอกอาทิตย์เป็นแค่ผบ.สสเฉยๆผบ.สูงสุดเฉยๆซึ่งไม่มีอำนาจอะไรแล้วก็ตั้งพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นผบ.
อืม อืม เป็นผบทบแทนอืม
ทบ. ฉะนั้นพวกนี้ก็เลยพิสูจน์สมมติฐานว่าพลเอกอาทิตย์น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการ รัฐประหารในการกบฏนัดไว้แล้วใหญ่ไม่มา
อืม อืม
แต่มันก็มีอีกสมมติฐานหนึ่งก็คือมีคนบอกว่าเอ๊ะพลเอกอาทิตย์เนี่ยมันไม่น่าจะคิดซับซ้อนขนาดนั้น
อืม
คือแกก็คือถ้าพลเอกอาทิตย์จะคิดซับซ้อนขนาดนั้นนะก็เขาก็น่าจะทำตั้งนานแล้วนะ
เออหรือไม่ก็ไม่ร่วมตั้งแต่แรก
ใช่หรือไม่ก็ไม่ร่วมตั้งแต่แรก
อืม
แล้วเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าก็มีคนตั้งสมมติฐานว่าเอ๊ะหรือเป็นแผนของพลเอกเปรมในการหลอกให้พวกนี้ออกมา
ครับ
เพื่อจะจัดการทีเดียว
จะได้รู้ว่า ใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
ก็น่าสนใจ
ก็เป็นเรื่องซึ่งก็ต้องบอกว่าจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่
เป็น unsolved mystery
หลายๆคนหลายๆคนในเหตุการณ์ก็เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วครับ
คุณเอกยุทธอัญชันบุตรก็เสียชีวิตแบบไม่ปกติด้วยสุดท้าย
เสียชีวิต <laughs> ใช่ใช่ใช่โดนอุ้มใช่ไหมฮะ
เออ
แล้วก็โดนฆาตกรรม ก็ถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการนิรโทษกรรมคนที่เกี่ยวข้องกับกบฏทั้งหมดในปี 31นะครับ
อืม อืมๆ
ซึ่งมันก็เปลี่ยนผ่านพอดีจากยุคพลเอกเปรมเป็นยุคพลเอกชาติชายชินวัน
อา
ก็มีการนิรโทษกรรมนะครับแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยคุณมนูญ
อื มๆ
ซึ่งต่อมาเป็นชื่อเป็นมนูญกฤษรูปขจรเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้เผาผีอะเรียกอย่างนี้นะกับพลเอกเปรมจนช่วงท้ายๆเนี่ยแกก็ยังเขียนจดหมาย
อื มๆๆๆ อืม อา
ด่าในหนังสือเสื้อแดงนะในช่วงเสื้อแดงแรงๆเนี่ยก็ยังบอกอยู่ว่าเฮ้ยพระท่านพลเอกเปรมหักหลังผมไม่รู้กี่รอบอะไรเงี้ย
ครับ อื มๆ
แล้วก็แต่กลายเป็นว่าคนที่อาจจะดีกับพลเอกเปรมที่สุดคือคุณแอดคาราบาว ซึ่งก็แต่งเพลงเชียร์พลเอกเปรมแล้วก็ในช่วงหลังๆเนี่ยนะแล้วก็กลายเป็น
<chuckles> ครับ
คนสนับสนุนพลเอกเปรมคนสำคัญทั้งที่ตอนนั้นก็คือร่วมในการกบฏ
เออก็มันเห็นหลายๆอย่างจากเรื่องนี้คือหนึ่งก็คือ ย้ำใน message ที่เราเคยพูดแหละว่า8 ปีของพลเอกเปรมไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ใช่
แล้วโดยเฉพาะช่วงท้ายซึ่งอันนี้คือช่วงท้ายละอย่างที่บอกว่าโอ้โหถึงขนาดว่า
อ่า
สามารถคว่ำพระราชบัญญัติจนต้องยุบสภาได้คือมันก็เห็นถึงความไม่แข็งแรงของ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่า
พลเอกเปรมในช่วงท้ายจนที่สุดสุดท้ายก็ต้องประกาศที่จะไม่ไปต่อ
ครับ อืม
แม้จะเป็นคำพูดหล่อๆสวยๆว่า พอแล้ว
ผมพอแล้ว
แต่จริงๆเนี่ยมันก็เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่สามารถยื้อไปต่อได้ละด้วยสถานการณ์หลายๆอย่าง
ใช่ ใช่
อีกอย่างหนึ่งมันก็สะท้อนไปถึงเรื่องการเมืองว่าแม่งไม่มีอะไรแน่นอนอ่ะ
ใช่
เบื้องหลังเนี่ยคนที่เป็นมิตร
อืม
พร้อมจะเป็นศัตรูได้ตลอดคุณ ตอนที่แล้วเราเล่าถึงเมษาฮาวาย
ครับ
พลเอกอาทิตย์นี่เป็นพระเอก
อ่า
เป็นลูกรัก
ใช่
มาวันเนี้ยตอนเนี้ยพลเอกอาทิตย์นี่คือเป็นตัวร้ายไปละ
ใช่ใช่
แล้วก็ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรในทางการเมืองก็คงยังเป็นเรื่องจริงอยู่
ใช่ใช่ แล้วก็คือทุกอย่างที่เราเกิดขึ้นที่เราเห็นมันเกิดขึ้นเนี่ย ผมว่าบทเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีเบื้องหลังเสมอ
อืม
มันแต่ละคนไม่ได้มีใครเป็นเพื่อนกันอย่างที่บอกไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรและ
อืม ใช่
การเมืองคือเรื่องของอำนาจและการต่อรองผลประโยชน์ของจริง
เออซึ่งอันนี้
นี่คือสัจธรรมของการเมืองไทย
รวมถึง3ปอด้วยไหม
รวมถึง3ปอด้วย
<laughs>
มีเกร็ดอีกเล็กเล็กๆน้อยๆอีกอันหนึ่งก็คือคุณทักษิณพูดในคลับเฮาส์เมื่อสักปีที่แล้วมั้งบอกว่า
อืม
เขารู้จักพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยครั้งแรกเนี่ย ก็จากเหตุการณ์กบฏ9กันยาเนี่ย
อ๋อ
เพราะเหมือนกับว่าตอนที่เขาเรียก รายงานตัวกันนะตอนที่รัฐบาลกำลังจัดแถวกันอยู่
ครับครับ
พลเอกประวิตรเนี่ย
อืม
ตอนนั้นน่าจะอยู่แถวๆภาคตะวันออกไม่แน่ใจสระแก้วหรืออะไรอย่าง
ยังเป็นนายพันอยู่อะเนาะเป็นชั้น
ก็คือเขาเรียกรวมตัวกันแล้วสุดท้ายแกไม่มาก็เลยถูกพลเอกเปรมดองไว้นาน
ครับ เอออันนี้ผมเคยได้ยินเหมือนกัน
<laughs>
เรื่องนี้เคยได้ยินเหมือนกันก็น่าจะเป็นเรื่อง
ก็อันนี้มันพิสูจน์ไม่ได้พลเอกประวิตรก็ยังไม่เคยเคลียร์เรื่องนี้แต่ว่านี่
ไม่เคยพูดเรื่องนี้ใช่ไหมแต่เรื่องนี้เคยได้ยินว่า
อันนี้คุณทักษิณพูด
ไปไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละแล้วก็ไม่ได้ไปรายงานตัว
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันมีอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือสมัยพลเอกสุรยุทธ์เป็นผบ.ทบ.เหมือนกับพลเอกประวิตรไปตีกอล์ฟมั้ง แล้วไม่ได้ลาอะไรทุกอย่างแล้วก็แบบเหมือนขาดราชการ
แสดงว่าพลเอกประวิตรก็คือหลายรอบเหมือนกัน <laughs>
หลายรอบหลายรอบมากหลายรอบมากอ่ะนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าเนี่ยก็จะทำให้เห็นภาพใหญ่มากขึ้นว่า ไอ้กบฏไอ้รัฐประหารแต่ละครั้งเนี่ย ที่มาเป็นยังไง
อืมอืม
แล้ว ความสนุกของแต่ละเรื่องก็คือทุกคนล้วนมีเบื้องหลัง
อืมอืม
ทุกคนล้วนมีเหตุและปัจจัยบางอย่างที่มันทำให้ถึงจุดที่ จะต้อง ตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งในวันหนึ่ง
คือถ้าเรากางไทม์ไลน์ออกมาเนี่ย คนที่มีบทบาทในการรัฐประหารแต่ละครั้งย้อนกลับไปเนี่ยเขาล้วนแต่มีส่วนเกี่ยวข้องในการรัฐประหารหรือความพยายามในการรัฐประหารครั้งก่อนๆ
ครับ
ตลอดเลยเนาะ
อ่า
อย่างเช่นพลเอกประวิตรพลเอก ประยุทธ์หรือพลเอกอนุพงศ์ก็เคยมีบทบาทตอนปี 49ย้อนไปคนที่ทำรัฐประหาร49หลายๆคนก็มีบทบาทในการรัฐประหารตอนรสช.หรืออะไรเงี้ย
อืม ครับครับครับ
คือเราก็จะเห็นเลยว่า หรือว่าทหารก็คิดเรื่องรัฐประหารตลอดเวลาเหมือนกันเนาะ
ผมจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือบทเรียนอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีทางรู้ว่าทหารคิดอะไร
<laughs>
และทหารประเภทนี้อำนาจมากเหลือเกินนะฮะ
ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ
ครับครับ
โอเคครับดังนั้น
เราปิดท้ายตอนนี้อย่างนี้กัน
ก็นั่นแหละ
อืม
อนาคตเป็นยังไงก็ว่ากันเป็นเรื่องของอนาคตละกัน
ครับครับ
ติดตาม b-holder นะครับ พอดแคสต์ใน Momentum ทุกๆช่องทางได้เหมือนเดิมแล้วก็
ครับ
เราจะกลับมาเล่าเรื่องแบบนี้ทุกๆวันจันทร์เว้นจันทร์
ครับ
ยกเว้นจันทร์ไหนที่ไม่มาคือไม่มาก็ไปตามอีกจันทร์หนึ่ง
ครับ
<laughs> โอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
You listening, The Momentum Podcast.